สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชะนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้แชทมี ห้า นิสัยที่ทำแล้วมีเสน่ห์มากเวอร์ทำแล้วน่ารักมากเวอร์มาฝากกันนะคะ จะมีอะไรบ้างตามแชทมาเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เวลาที่เราต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ ไม่ว่าท่านจะนั่งอยู่หรือท่านจะยืนอยู่นะคะ ก็ให้เราค้อมศีรษะก้มหลังค่ะ ขออนุญาตแล้วก็ขอผ่านไปนะคะ ซึ่งนิสัยนี้เป็นอะไรที่มีเสน่ห์มาก น่ารักมากๆนะคะ เพราะมันแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน ความรู้กาลเทศะ ความมารยาทดีของเราค่ะ ซึ่งไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนไปเจอใคร ผู้ใหญ่ท่านก็จะเอ็นดู เราจะไปทำกิจการทำงานอะไรเนี่ยนะคะ มันก็จะได้ง่ายๆ ให้คนเอ็นดูดีกว่าให้คนเกลียดนะเธอซึ่งเรื่องนี้เรามีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ จาก The Face ค่ะ ฉันจำไม่ได้ว่าซีซั่นอะไรต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่า mentor ตอนนั้นเนี่ย เป็นพี่คริสหอวัง แล้วก็พี่ลูกเกดเมธานีค่ะ ตามตำแหน่งแล้วทั้งสองคนเป็น mentor เหมือนกัน แค่คุมคนละทีมจำได้ไหม แต่พี่ลูกเกดอายุมากกว่าค่ะ หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยฟาดกันไปฟาดกันมาเป็นแบบแม่แม่เขาฟาดกันอะเนาะ คือแบบอารมณ์ไปแล้วว่าทั้งคู่ แต่เวลาพี่คริสเดินออกมาเนี่ย พี่คริสเขาก็ ก้มศีรษะค้อมหลังให้กับพี่ลูกเกดที่อายุมากกว่าค่ะ โอ้โห ช็อตนั้นพี่คริสได้ใจมาก คือน่ารักมาก ดูเป็นคนที่ถึงแม้ฉันจะดู fierce ดูเหวี่ยงดูฟาด แต่ฉันรู้กาลเทศะ แล้วฉันก็มีมารยาทที่จะ มีมารยาทกับคนที่อายุมากกว่าดิฉันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จำไว้เลยนะคะ ขีดเส้นใต้ทำทุกครั้งถ้าต้องเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะข้อสองนะคะ เป็นคำที่ฉันอยากให้ทุกคนพูดติดปาก พูดให้ติดเป็นนิสัยเลยค่ะ รับรองว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ หลังจากที่ทุกคนพูดคำนี้ เพราะมันจะทำให้ทุกคนน่ารักขึ้น คำนั้นก็คือคำว่าขอบคุณค่ะ พร้อมกับไหว้สวยๆ คือถ้าไหว้ได้ก็ไหว้ ไหว้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่คำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ มันทำให้เราดูอัพเสน่ห์ มีเสน่ห์แบบมหาศาลเลย ไม่ว่าใครจะทำอะไรให้เราคือแค่ป้าแม่บ้านแบบเดินแบบหลีกทางให้หรืออะไรก็แล้วแต่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เวลาไปซื้อของซื้อหมูปิ้งอะซื้อหมูปิ้งข้างทางบางคนก็แค่แบบรับมาแล้วก็จ่ายเงินถือว่าฉันจ่ายเงิน แต่ไม่แชทขอบคุณทุกครั้ง เพราะเขาก็ทำหมูปิ้งให้เรากินไงแก <laughs> แบบจ่ายเงินแล้วก็ขอบคุณค่ะ อย่างนี้คือจะไหว้หรือไม่ไหว้ก็แล้วแต่นะค่าของพรุงพรังอาจจะไม่ต้องไหว้ก็ได้ แต่ถ้าให้ดีไหว้เลยก็จะดูน่ารักแบบ up level ขึ้นไปอีก อย่าลืมนะคะคำนี้เอาให้ติดปากเลยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ซึ่งภาคต่อนะคะ หลังจากที่เราขอบคุณเขาไปแล้ว ถ้าหากว่ามีคนมาขอบคุณเราล่ะ เราควรจะตอบกลับค่ะ เราควรจะตอบกลับว่ายินดีค่ะ ยินดีครับ หรือถ้าบางทีแบบเขินๆคิดอะไรไม่ออกแบบเอ้ยเขินจังก็ ยิ้มแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ต้องยิ้มด้วยนะ ยิ้มไม่เป็นไรค่ะ เพราะบางทีถ้าเราหน้าบึ้งแล้วเราบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ มันดูเหมือนเราไม่เต็มใจช่วยอะนึกออกปะกรุณายิ้มแล้วตอบไปสวยๆว่าไม่เป็นไรค่ะ หรือถ้าจะให้สวยกว่านั้น ยินดีค่ะ ยินดีครับ ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ทำแล้วมันน่ารักมากๆ น่ารักแบบสุดๆไปเลย ก็คือการทานอาหารแล้วเก็บเข้าที่ค่ะ ไปตามร้านฟาสต์ฟู้ดหรือว่าตาม food court อย่างเงี้ยค่ะ ที่โอเคเข้าใจแหละว่าบาง food court บางที่ก็มีคุณป้าแม่บ้านคอยเก็บให้นะ แต่ฉันว่ามันน่ารักแบบคูณสิบไปเลยอะถ้าเรายกจานยกถาดอาหารของเราเอาไปให้คุณป้าเขาเอง หรือถ้าเป็นตามแบบ เค เอฟ ซี McDonald's หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามีช่องให้เราเอาถาดที่วางอาหารไปเก็บอะค่ะ เราก็ยกจัดการเคลียร์ถาดอาหารเคลียร์เศษอาหารของเรานะคะ เอาไปทิ้งให้เข้าที่เข้าทางให้มันเรียบร้อย ซึ่งมันทำให้เราดูมีเสน่ห์มากๆค่ะ นิสัยนี้เนี่ยจะบอกว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาทำกันเป็นเรื่องปกติ มันเหมือนเป็นมารยาทเป็นระเบียบทางสังคมของเขา ซึ่งบ้านเราตอนนี้ฉันเริ่มเห็นแล้วนะคะว่าคนเก็บเยอะขึ้น ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย จะไม่ค่อยเก็บเราจะวางไว้ที่โต๊ะ เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นคนเก็บเยอะขึ้น แล้วเวลามองเห็นน่ะ เวลาฉันเห็นเองอะตามแบบ food court ตามร้านอาหารอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักจัง ได้รับการสั่งสอนมาดีแน่เลย มารยาทดีมากอะไรเงี้ย น่ารักน่ารักมีเสน่ห์จังเลย และอีกหนึ่งประโยคเด็ดนะคะที่เราเอาไว้ใช้เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนค่ะ นั่นก็คือการเปิดคำพูดด้วยคำพูดว่าขอโทษนะคะ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะคะ ห้องน้ำไปทางไหนคะ หรือขอโทษนะครับ ร้านนี้อยู่ตรงไหนครับ เนี่ยมันก็ทำให้เราดูน่ารักดูมีมารยาท คือไอ้ที่ขอโทษอะไม่ได้ขอโทษอะไรนะ แต่ว่าขอโทษที่รบกวนเวลา คือเราไปรบกวนเขาไง เขาอาจจะทำงาน อาจจะทำอะไรของเขาอยู่ แต่เราขอโทษนะคะที่กวนเวลา แต่ว่าเราต้องการความช่วยเหลือนิดนึงนะคะ ทีนี้มันดูดีกว่ายังไง ยกตัวอย่างค่ะ ป้าคะ ป้าคะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ กับ ขอโทษนะคะ คุณป้าห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ เธอว่าอันไหนมันดูน่ารักกว่ากัน อันไหนดูมีเสน่ห์ดูแพงมากกว่ากัน ใช่ขอโทษนะคะ ห้องน้ำไปทางไหนคะ อันนี้ดูแพงมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะทำตัวให้ดูแพงทำตัวให้ดูมีเสน่ห์ ลองเอา ห้า เทคนิคพวกนี้ไปใช้ดูนะคะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ Impact มหาศาลมากเวอร์ เพราะฉะนั้นหวังว่าหลังจากนี้ทุกคนจะมีทั้งคำพูดติดปากว่าขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ ขอโทษนะคะ ก้มหัว หรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับคลิปนี้ฉันหวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นแบบสุดๆไปเลยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย